สถานการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แนวโน้มราคาข้าวโพดล่าสุด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์นะครับ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และในส่วนของแนวโน้มราคาข้าวโพดล่าสุดกันต่อเลยนะครับ สำหรับสถานการณ์นะครับ ราคาตลาดซื้อขายล่วงหน้าทางชิคาโก ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ในรอบส่งมอบในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาจะอยู่ที่นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดห้า เซนต์บุชเชล ในด้านกระทรวงเกษตรสหรัฐนะครับ ได้รายงานความคืบหน้า การเพาะปลูกข้าวโพดนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฝั่งอเมริกาใต้นะครับ ทั้งอาร์เจนตินาและบราซิลนะครับได้เก็บเกี่ยวในส่วนของข้าวโพดแล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักวิเคราะห์นะครับ ได้คาดการณ์ว่าสต็อกข้าวโพดทางสหรัฐนะครับ ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบุชเชล ซึ่งน้อยกว่าฤดูการผลิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บุชเชลเท่านั้นครับ ซึ่งคาดการณ์ได้ว่านะครับ ในส่วนของแนวโน้มราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนะครับจะมีราคาปรับเพิ่มขึ้นสูงอย่างแน่นอนครับ มาดูในด้านของการผลิตนะครับ และการตลาดราคาซื้อขายภายในประเทศนะครับ ในส่วนของราคาข้าวโพดภายในประเทศในสัปดาห์นี้นะครับ ราคาข้าวโพดที่เกษตรกรนะครับ ได้ขายในความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์นี้นะครับ เฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบจุดศูนย์สาม บาท ซึ่งสูงขึ้นนะครับ จากกิโลกรัมละ เก้าจุดแปดเก้า บาท ของสัปดาห์ก่อนนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดสี่สองและราคาข้าวโพดที่เกษตรกรนะครับ ขายได้ความชื้นเกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์นี้นะครับ เฉลี่ยกิโลกรัมละ เจ็ดจุดเจ็ดสอง บาท ลดลงนะครับ จากกิโลกรัมละ เจ็ดจุดแปดหก บาท ของสัปดาห์ก่อนนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด บาทนั่นเองครับ สำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ขายส่งในตลาดกรุงเทพ ที่โรงงานอาหารสัตว์รับซื้อนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบสองจุดเจ็ดแปด บาทซึ่งสูงขึ้นนะครับ จากกิโลกรัมละ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด บาท ของสัปดาห์ก่อนนะครับ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท และในส่วนของราคาส่งไซโลรับซื้อนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ยังไม่มีการรายงานเข้ามาครับ ในส่วนของราคา สำหรับราคาส่งออก เอฟ โอ บี นะครับ สัปดาห์นี้เฉลี่ยตันละ สามร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสิบสี่ บาทนะครับต่อตัน ซึ่งสูงขึ้นนะครับจากตันละ สามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบแปด บาทต่อตันนั่นเองครับ ในส่วนของสัปดาห์ก่อนนะครับคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ซึ่งลดลงนะครับในรูปของเงินบาทที่ตันละ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองครับ สำหรับราคาซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่วงหน้านะครับในตลาดชิคาโกในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าวโพดเมล็ดเหลืองอเมริกันนะครับชั้นสอง สัปดาห์นี้นะครับเฉลี่ยบุชเชลละ แปดศูนย์สอง เซนต์นะครับหรือคิดเป็นเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อตัน ซึ่งลดลงนะครับจากบุชเชลละ แปดหนึ่งศูนย์ เซนต์หรือคิดเป็นเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อตันนั่นเองครับ ซึ่งคิดเป็นร้อยละนะครับในสัปดาห์ก่อนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับและลดลงนะครับในรูปแบบของเงินบาทต่อตันจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทต่อตันนั่นเองครับ เรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีแนวโน้มที่ราคาจะพุ่งสูงขึ้น ในด้านของรัฐบาลอินเดียนะครับมีคำสั่งในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา สั่งห้ามการส่งออกข้าวสาลีนะครับโดยให้มีผลบังคับใช้ทันทีหลังจากที่สต็อกข้าวสาลีในประเทศนะครับเริ่มสอบปัญหาการขาดแคลน ซึ่งผู้ผลิตข้าวสาลีรายใหญ่อันดับที่สองของโลกนะครับพยายามที่จะควบคุมในส่วนของราคาข้าวสาลีภายในประเทศหลังจากที่สต็อกข้าวสาลีนะครับได้เริ่มรับผลกระทบมากขึ้น ในด้านของรัฐบาลอินเดียนะครับได้ระบุการส่งออกข้าวสาลีแต่ได้รับการอนุญาตนะครับเฉพาะที่มีการออกหนังสือรับรองในเรื่องของการชำระเงินโดยธนาคารเท่านั้นนะครับ นับตั้งแต่สงครามยูเครนปะทุขึ้นนะครับบรรดาผู้ซื้อข้าวสาลีทั่วโลกได้แห่มาซื้อข้าวสาลีจากทางประเทศอินเดียนะครับหลังจากที่การส่งออกข้าวสาลีจากภูมิภาคทะเลดำนะครับลดลงตั้งแต่รัสเซียนะครับบุกโจมตียูเครน โดยส่งผลให้ราคาข้าวสาลีนะครับตลอดจนผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีในประเทศอินเดียนะครับพุ่งสูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงไม่นานนะครับหลังจากสงครามรัสเซียและยูเครนปะทุเช่นเดียวกับในส่วนของราคาข้าวสาลีในตลาดโลกนะครับที่พุ่งสูงขึ้นในรอบ สิบสี่ ปี ซึ่งไม่เพียงแต่จะกระทบต่อปัจจัยต้นทุนราคาอาหารแล้วนะครับการห้ามส่งออกข้าวสาลีของอินเดียคาดว่านะครับจะกระทบต่อราคาอาหารสัตว์ซึ่งมีแนวโน้มนะครับจะทำให้ในส่วนของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พุ่งสูงด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของราชกิจจานุเบกษานะครับที่ได้เผยแพร่ประกาศจากกระทรวงการคลังได้ยกเว้นในเรื่องของอากรนำเข้านะครับสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยกเว้นในส่วนของภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับสามเดือนซึ่งมีผลทันทีนะครับ สำหรับราชกิจจานุเบกษานะครับได้เผยแพร่ประกาศในทางกระทรวงการคลังนะครับ ยกเว้นในเรื่องของอากรนะครับการนำเข้าสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งยกเว้นในส่วนของภาษีนำเข้าของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ นะครับในโควต้าประเภทพิกัดนะครับรายย่อยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับราคาซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดนะครับชนิดข้าวโพดท้องถิ่นนะครับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาบาทต่อกิโลกรัมนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ นะครับจนถึง แปดจุดเก้าศูนย์ บาทนั่นเองครับ ในส่วนของข้าวโพดเมล็ดนะครับความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาบาทต่อกิโลนะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับจนถึง สิบสองจุดสองศูนย์ บาทนั่นเองครับ สำหรับราคาข้าวโพดโรงงานนะครับ ในส่วนของ ซี พี บางนานะครับราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งห้า บาท ในส่วนของ ซี พี ศรีราชานะครับ ซี พี ราชบุรี ซี พี ท่าเรือและ ซี พี โคราช ราคาจะอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ ในส่วนของเบทาโกนะครับจะอยู่ที่ สิบสาม บาท และในส่วนของเซนทาโกนะครับจะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งห้า บาท สำหรับแหลมทองสหการนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ บาท สำหรับสถานการณ์รัสเซียและยูเครนนะครับซึ่งส่งผลถึงระดับราคาธัญพืช ซึ่งเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อยูเครนระงับในเรื่องของการส่งออกข้าวสาลี รวมถึงประเทศอาร์เจนตินานะครับที่ระงับในเรื่องของการส่งออกถั่วเหลือง และอีกหลายๆประเทศนะครับทยอยระงับในเรื่องของการส่งออกธัญพืช เพื่อรักษานะครับในส่วนของความมั่นคงทางอาหารของตนเองไว้ กลับมาดูในส่วนของราคาข้าวโพดในประเทศไทยนะครับซึ่งราคาได้พุ่งสูงขึ้นมาตลอดตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามนะครับล่าสุดนะครับสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ สิบสาม บาท จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะอยู่ที่ราคา สิบจุดศูนย์ห้า บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของต้นทุนการผลิตของเกษตรกรและผู้เลี้ยงสัตว์อย่างหนักนะครับ สำหรับความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนะครับมีอยู่ราว แปด ล้านตันต่อปีแต่มีผลผลิตในประเทศนะครับเพียง ห้า ล้านตันต่อปีเท่านั้น ซึ่งขาดแคลนนะครับถึง สาม ล้านตันต่อปีจึงต้องมีการหาวัตถุดิบทดแทนนะครับเช่นในส่วนของข้าวสาลีนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ